ก็ในส่วนของการป้องกันของการเกิดโรค SIDS นี้นะคะ วันนี้ที่หมอจะมาพูดเนี่ยหมอจะอ้างอิงมาจากของ Royal Children's Hospital Melbourne นะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของเด็กที่ใหญ่เนาะของเมลเบิร์นแล้วก็ Red Nose นะคะ ซึ่งเป็นองค์กรที่เขาเป็นแคมเปญที่เขาตั้งขึ้นมา ที่จะแบบพูดถึงเรื่องของการเกิดโรค SIDS นะคะ ก็ในข้อแรกนะคะของการป้องกันเนี่ยก็คือได้แก่การที่ต้องให้น้องนอนหงายนะคะ ซึ่งเพราะว่าเวลาที่เด็กนอนหงายเนี่ยต้องนอนหงายเนาะไม่นอนคว่ำคราวนี้เพราะว่าในการนอนหงายเนี่ยเด็กเนี่ยจะสามารถเอาออกซิเจนเนี่ยเข้าออกได้มากกว่าเด็กที่นอนคว่ำนะคะ รวมถึงแบบคราวนี้บางคนก็จะบอกว่าการที่ให้น้องนอนหงายอ่ะมันจะทำให้น้องศีรษะแบนไหมคือต้องบอกก่อนว่าคือการที่นอนหงายเนี่ยลูกเนี่ยก็จะแบบไม่ได้เป็นปัญหานะคะ ที่ว่าจะทำให้น้องเนี่ยศีรษะแบนเพราะว่าการที่ แก้เราก็จะแก้ไขการนี้ได้ไม่ยากเนาะคือบางทีเราให้นอนหงาย แต่ว่าเราก็จะมีการจับน้องเนี่ยตะแคงหน้าซ้ายขวาบ้างเวลาที่เราตื่นอยู่นะคะ ตะแคงซ้ายตะแคงขวาเนาะแล้วก็การที่เราอ่ะเวลาที่น้องตื่นนะคะ แล้วเราตื่นเนี่ยเราสามารถที่จะทำ tummy time ได้ tummy time ก็คือการที่ให้น้องเนี่ยมานอนเล่นอยู่บนหน้าอกเราแบบนี้เนาะมันจะเป็นการฝึกต้นคอลูกอีกอย่างหนึ่งแต่ต้องเน้นก่อนนะคะว่าอี tummy time เนี่ยทำตอนที่แบบน้องตื่นแล้วเราตื่นอยู่ด้วยหมอจะไม่แนะนำให้นอนคว่ำกินนมบนหน้าอกนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเสี่ยงมากเลย มันจะทำให้แบบหลับทั้งแม่ทั้งลูกเนาะแล้วก็จะเสี่ยงต่อการอุดกั้นทางเดินหายใจได้ค่ะ